สตูลสงบสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์ จังหวัดสตูลเป็นจังหวัดใต้สุดของประเทศไทยด้านฝั่งอันดามัน มีเนื้อที่ 2,807.522 ตารางกิโลเมตร ระยะห่างจากกรุงเทพมหานคร 973 กิโลเมตร มีอาณาเขตติดกับประเทศมาเลเซีย ด้านรัฐเปอร์ลิส และรัฐเคดา แบ่งเขตการปกครองเป็น 7 อำเภอ มีประชากร 320,000 กว่าคน ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม ร้อยละ 76 ศาสนาพุทธ ร้อยละ 23 เป็นดินแดนแห่งพหุวัฒนธรรม มีความสมานฉันท์ กลมเกลียว อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข รวมไว้ซึ่งวิถีชีวิตวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ อีกทั้งยังมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ แหล่งท่องเที่ยวหลากหลาย ทั้งทางบก ทางทะเล ทั้งเชิงนิเวศ เชิงสุขภาพ และเชิงธรณี นอกจากนี้ยังเป็นเมืองอุทยานธรณีโลกแห่งแรกของประเทศไทย แห่งที่ 5 ของอาเซียน เป็นแหล่งอาหารทะเลที่มีความสะอาด ปลอดภัย มีความพร้อมในด้านการท่องเที่ยวฮาลาล รวมถึงเป็นพื้นที่ชายแดน เหมาะแก่การค้า การลงทุน และเป็นแหล่งท่องเที่ยวเมืองรอง ที่มีศักยภาพค่อนข้างสูง ถือเป็นต้นทุนที่ส่งเสริมเกื้อกูล ให้จังหวัดมีศักยภาพในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดสตูล มีประมาณ 30,000 กว่าล้านบาท ประชากรมีรายได้ต่อหัว 120,000 กว่าบาทต่อปี โครงสร้างเศรษฐกิจหลักของจังหวัดสตูล ขึ้นอยู่กับภาคบริการ โดยเฉพาะการท่องเที่ยวและการขนส่ง อย่างไรก็ตาม ภาคการเกษตรยังคงเป็นรายได้หลักของประชาชนในจังหวัดสตูล สินค้าการเกษตรที่สำคัญประกอบด้วย ยางพารา ปาล์มน้ำมัน และประมง ลักษณะการท่องเที่ยวมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม และได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างประเทศ สามารถพักผ่อนชื่นชมความงามใต้ท้องทะเล กับกิจกรรมล่องเรือ ดำน้ำที่เกาะหลีเป๊ะ หมู่เกาะอาดังราวี เกาะหินซ้อน เกาะหินงาม เกาะไข่ อุทยานแห่งชาติตะรุเตา เกาะบุโหลน และที่โดดเด่น การดำน้ำดูปะการังเจ็ดสี ที่ร่องน้ำจาบัง เกาะหลีเป๊ะ กิจกรรมล่องแก่งน้ำตกวังสายทอง ชมความงามของหินงอกหินย้อย ภายในถ้ำภูผาเพชร ถ้ำเลสเตโกดอน ล่องเรือชมความงามของปราสาทหินพันยอด เดินชมความงามของธรรมชาติและเรียนรู้เชิงธรณีวิทยาผ่านสะพานข้ามกาลเวลา ซึมซับบรรยากาศที่งดงามบนหาดสันหลังมังกร ศูนย์เรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนท่าเรือตำมะลังจังหวัดสตูล กิจกรรมให้อาหารนกอินทรี ชมศิลปะรังสรรค์โดยจิตรกรในท้องที่ย่านเมืองเก่าสตูลสตรีทอาร์ตละงูสตรีทอาร์ต ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติคฤหาสน์กูเดน ท่องเที่ยวทะเลแต่ไม่ใช่ทะเลที่อุทยานแห่งชาติทะเลบัน ท่องเที่ยวเชิงสุขภาพบ่อน้ำร้อนทุ่งนุ้ย ศึกษาเรื่องราวอุทยานธรณีสตูลเชื่อมโยงคุณค่าของผืนแผ่นดินกับวิถีชีวิตชุมชนที่พิพิธภัณฑ์ช้างดึกดำบรรพ์ทุ่งว่าสัมผัสวิถีชุมชนอาทิบ้านโตนปาหนันบ้านบากันใหญ่ บ้านท่าข้ามควายโดยมีจำนวนที่พักสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้จำนวนมากมีของฝากสินค้าที่ระลึกที่โดดเด่นอาทิผลิตภัณฑ์ผ้าบาติกซึ่งเป็นศิลปะที่นำเสนอเรื่องราวของอุทยานธรณีสตูลมีสีสันอันเป็นเอกลักษณ์จากวัสดุทางธรณีบวกกับฝีมือวาดลายฟอสซิลลงบนผืนผ้าที่ไม่เหมือนใครผลิตภัณฑ์จากผ้าปาเต๊ะมีสินค้ากว่า 40 รายการเครื่องประดับมุกจากท้องทะเลอันดามันน้ำงามให้เลือกสรรและขนมผูกรักผูกด้วยใจให้ด้วยรัก จังหวัดสตูลมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาเมืองให้มีความอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกันมีความมั่นคงทางสุขภาพมีความมั่นคงทางอาหารสูงประชาชนมีรายได้เฉลี่ยต่อหัวเพิ่มขึ้นการพัฒนาสังคมมนุษย์มีความก้าวหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องและมีความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจจากฐานการเกษตรสินค้าชุมชนโดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการแปรรูปสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูงการท่องเที่ยวชุมชนการท่องเที่ยวเชิงนิเวศการท่องเที่ยวเชิงธรณีที่มีความโดดเด่นพร้อมทั้งมีสิ่งแวดล้อมที่ดีมีคุณภาพเป็นเมืองต้นแบบของประเทศที่มีความผาสุกเติบโตอย่างยั่งยืนบนฐานปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจึงได้กำหนดวิสัยทัศน์ในการพัฒนาจังหวัดให้เป็นสตูลเมืองแห่งความผาสุกที่ยั่งยืนมีเป้าประสงค์ให้เศรษฐกิจมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องและประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีบนพื้นฐานสังคมพหุวัฒนธรรมและมีประเด็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญ 4 ด้านประกอบด้วย 1. การเติบโตทางเศรษฐกิจบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน 2. การพัฒนาคนคุณภาพ สังคมแห่งความสงบเรียบร้อย สันติสุข และระบบบริการรัฐที่มีประสิทธิภาพสูง 3. การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ความทันสมัยของเมือง การคมนาคมโลจิสติกส์ และการเชื่อมโยงภูมิภาค 4. การบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อคุณค่าแห่งชีวิต และการอนุรักษ์ที่ยั่งยืน สตูล เมืองแห่งความผาสุกที่ยั่งยืน Peaceful and Sustainable City ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ